สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศรอบอ่างเก็บน้ำแม่ทินะคะ ได้เรียนรู้ความสัมพันธ์ระหว่างน้ำกับป่าที่อ่างเก็บน้ำแม่ทิแห่งนี้ จะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินมาที่ตำบลบ้านธิ อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน พระองค์ทรงเห็นว่าหมู่บ้านขาดแคลนน้ำ ไม่มีที่กักเก็บน้ำ จึงมีพระราชดำริให้สร้างอ่างเก็บน้ำ ต่อมากรมชลประทานก็ได้สร้างอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง ตามพระราชดำริของพระองค์ และเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จมาทอดพระเนตรโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ธิ ซึ่งเป็นโครงการชลประทานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีขนาด
เห็นไหม บรรยากาศดีจะตาย
แกนี้มีเขื่อนอะไรเล็กๆด้วย
อ๋อสวยเนาะเนี่ย
อืม เฮ้ยไปดูทางนู้นดีกว่า
เออทางนู้นน่าจะมีอะไรเยอะ
เฮ้ยแกมีเห็ดด้วยแหละ
อืมเห็ดเบื่อมั้งเนี่ย
แน่นอนว่าการที่เราจะสอนละอ่อนเนี่ยเราก็คงจะต้องหูหูละอ่อนเนี่ยเรียนรู้ในเรื่องของวิถีชีวิตของบรรพชนเขา เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านที่เฮาเนี่ยเป็นบ้านที่ส่วนใหญ่แล้วมีอาอาชีพเกษตรกรที่เกี่ยวข้องกับการเยะนาเยะสวนเนี่ยเพราะฉะนั้นแน่นอนละน้ำกับป่าไม้เนี่ยจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง ในฐานะที่เป็นครูเนี่ยเราคงจะต้องเอาเรื่องอย่างเนี้ยไปถ่ายทอดแล้วก็ปลูกฝังถึงกับลูกศิษย์
ชาวบ้านเปิ้นก็จะมารวมตลอด เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตเนาะ อาชีพหลักนี่ก็จะเป็นการเกษตรเลยแล้วก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน เอ่อการปลูกป่าการทำฝายชะลอน้ำนี่นะจ๊ะก็จะมีการทุบทุ่งปลูกป่าในบริเวณของตำบลบ้านธินะจ๊ะแล้วก็ประจำปีก็จะมีงานเทพีคุณน้ำโตยนะจ๊ะเป็นสิ่งที่เอ่อ เป็นประเพณีนะจ๊ะที่ทำสืบทอด ต่อๆกันมาในเรื่องของผีคุณ
น้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินชีวิตของชาวบ้าน จึงถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ตำบลบ้านธิ รวมทั้งสภาวัฒนธรรมตำบลบ้านธิ ได้ร่วมกันรักษาจารีตประเพณีของบรรพชนในอดีต ให้ปุถุชนคนรุ่นหลังได้สืบทอดและยึดถือปฏิบัติ อย่างน้อยก็เป็นการปลุกกระแสสร้างจิตสำนึกให้คนในชุมชนเกิดความหวงแหนในจารีตประเพณี และสร้างความรัก สร้างความสามัคคีในการที่จะร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมให้มากที่สุด โดยประเพณีเลี้ยงผีขุนน้ำ สืบชะตาลำน้ำแม่ธิจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ณ ห้วยเลี้ยงผีขุนน้ำ แม่ธิ หมู่ที่ เก้า บ้านดอยเวียง แรมเก้าค่ำ เดือนเก้า ในด้านการอนุรักษ์และส่งเสริม ทางเทศบาลตำบลบ้านธิ ร่วมกับหน่วยงานราชการ โรงเรียน ชุมชน ได้ปลูกจิตสำนึกให้แก่เยาวชน ให้มีความรักและหวงแหนป่าไม้ และดูแลแหล่งน้ำมาอย่างต่อเนื่อง
ทุกปีเราจะเห็นภาพความร่วมมือร่วมใจของชุมชน ภาครัฐ ตลอดจนเยาวชนให้ความร่วมมือในการอนุรักษ์ เพราะเราเชื่อว่าน้ำคือชีวิต ในฐานะลูกหลานคนอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูน จะขอสืบสานวัฒนธรรมประเพณี รักษาน้ำรักษาป่าให้อยู่คู่กับเราตลอดไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยนี่ก็เย็น เย็นมาก